เอ๊ะจัดฟันให้เรียงสวย ต้องผ่าตัดขากรรไกรด้วยหรอ ถูกต้องค่ะ แต่เฉพาะคนที่มีขากรรไกรผิดปกติเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขากรรไกรเบี้ยว ยื่น โครงหน้าไม่ได้สัดส่วน หรือมีการสบฟันกันอย่างผิดปกติค่ะ เพราะถ้าจัดฟันอย่างเดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดค่ะ จึงแนะนำผ่าตัดขากรรไกรร่วมด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นไม่มากก็สามารถจัดฟันอย่างเดียวได้นะ การผ่าตัดขากรรไกรร่วมกับการจัดฟันแบ่งออกได้เป็น สอง ขั้นตอนค่ะ คือขั้นตอนจัดฟันและขั้นตอนการผ่าตัดขากรรไกร สามารถทำได้แบบจัดฟันก่อน แล้วไปผ่าตัดขากรรไกร แล้วค่อยกลับมาจัดฟันเพื่อเรียงฟันให้สวยค่ะ ซึ่งอีกวิธีการหนึ่งคือวิธีการผ่าตัดก่อน แล้วค่อยไปจัดฟันทีหลัง ซึ่งวิธีการนี้จะมีความรวดเร็วกว่า แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ โดยวิธีผ่าตัดขากรรไกรก่อนแล้วจัดฟันทีหลังนั้น สามารถทำได้ในผู้ป่วยบางรายเท่านั้นนะคะ การทำงานร่วมกันระหว่างทันตแพทย์เฉพาะทางอย่างใกล้ชิดมีความสำคัญมาก คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลของเรา มีทันตแพทย์เฉพาะทางทุกสาขา สามารถให้การรักษาแบบเป็นองค์รวม และนำเทคโนโลยีโปรแกรมวางแผนรักษาแบบสามมิติ ทำให้เห็นผลลัพธ์หลังการผ่าตัดขากรรไกรได้ ดังนั้นจึงมั่นใจคุณภาพของการรักษาได้ค่ะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ยิ้มที่สวย มั่นใจ ไม่ต้องกลัวนะคะ